สิ่งสำคัญของการทำหน้าที่ สิ่งสำคัญของการเดินทางไปสู่ความสำเร็จคือการเริ่มต้น บางคนคิดว่าเดี๋ยวจะเริ่มต้นตอนนั้น บางทีจะเริ่มต้นตอนนี้ สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เริ่มต้นเลย เพราะว่ามันยังไม่ได้เวลา รู้ทุกคนครับ เวลาที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นภารกิจของเราคือขณะนี้ตอนนี้เราเริ่มต้นทำเลย ถ้าเรามัวไปนั่งรอว่าเดี๋ยวค่อยทำตอนนั้น เดี๋ยวค่อยทำตอนนี้ เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆ เดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆ มันก็จะเปลี่ยนไป เรื่องราวต่างๆ มันก็ทำให้เราเปลี่ยนไป ทำให้การเริ่มต้นของเรามันไม่เริ่มสักที เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเริ่มต้นตอนนี้ ทำตอนนี้ แล้วภารกิจเราจะเสร็จสิ้นตอนนี้ บางทีการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่สำคัญนะ บางทีการที่เรารอว่าตอนนั้นจะทำ ตอนนี้จะทำ ตอนโน้นจะทำ สุดท้ายเราไม่มีเวลาได้ทำเลย หากว่าเราอยากจะทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งให้สำเร็จ เราตั้งใจจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว จงเริ่มต้นเสียแต่วันนี้ อย่ารอเวลาเลยครับ เพราะวันพรุ่งนี้อาจไม่มีสำหรับเรา